สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผม อี พี นี้นะครับผมเป็นพี่หมีรีวิวไพ่นะครับสำหรับที่พี่หมีหยิบมารีวิวในวันนี้นะก็ต้องบอกว่าเมื่อประมาณวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะผมพี่หมีได้มีการไลฟ์คุยกับน้องๆนะผมแล้วก็ลองถามดูว่าอยากดูสำรับไหนกันบ้างนะผมก็มีน้องคนหนึ่งพิมพ์มานะครับว่าอยากดูสำรับนี้เป็นสำรับแรกนะพี่หมีก็เลยหยิบมารีวิวก่อนเป็นสำรับแรกนะซึ่งใน list ในการรีวิวเนี่ยมีอีกประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ สำรับเลยนะผมสำรับที่หมีหยิบมาในรีวิวในวันนี้นะครับนั่นก็คือสำรับนี้ครับผม ชุบ นี่ Bicycle Night Shade นะครับผมตัวนี้นะครับอ่า ตัวนี้นะเดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะผมตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าข้างหน้ากล่องเนี่ยจะมีพิมพ์นูนนะผมตัวนี้เป็นพิมพ์นูนนะตรงตัวที่เป็น Bicycle นะครับผมตรงข้างล่างเนี่ยจะเป็นฟอยล์ออกแนวสีม่วงๆนิดนึงนะครับแบบนี้แล้วก็ตัว Bicycle เนี่ยจะพิมพ์นูนขึ้นมาส่วนตรงกลางนะครับผมที่เป็นรูป Night Shade เนี่ยก็คือจะมีพิมพ์นูนเหมือนกันนะครับบริเวณนี้แล้วก็ Night Shade ด้านล่างจะพิมพ์นูนแบบนี้นะครับต้องบอกว่าสำรับนี้เนี่ยถ้าพี่หมีจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับนั่นหมายความว่าสำรับนี้เนี่ยออกมาแล้ว เจ็ด ปีนะ Night Shade ตัวนี้นะผมด้านข้างนะครับผมก็จะเขียนว่า come to play bicycle dot com นะครับผมก็น้องๆสามารถไปดูเว็บ bicycle ได้นะว่าปีนี้สำรับไหนออกสำรับไหนไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะลงในเว็บนี้เป็นเว็บแม่ก่อนนะเขาจะลงตัวนี้หลักก่อนนะครับผมแล้วก็ด้านข้างตัวนี้จะใช้เป็น Air Cushion Finish นะครับผมเป็นสารเคลือบตัวเดียวกับ Bicycle Standard Deck นะอ่าแล้วก็ Made in ยู เอส เอ นะครับด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับมันจะออกเป็นแนวสีม่วงนะผสมสีสีออกสีทองทองนะครับผมสแตมซีลจะเป็นสีทองแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นบาร์โค้ดเขียนปกตินะครับผมนี่ออกมาปีประมาณช่วงปี สองพันสิบสี่ นะครับผมสำหรับนี้ นะด้านบนนะครับผมก็ไม่ได้เขียนอะไรมากก็เขียนแค่ว่าเป็น Poker Size นะครับผมแล้วก็เป็น Standard Face นะครับผมก็คือ Standard Face ก็คือเป็นหน้าไพ่ปกติ ก็คือเป็นแบบ Poker Size นี่คือขนาด Poker Size นะขนาด Poker Size เนี่ยรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หกจุดสามคูณห้าจุดแปด นะพี่หมีจำไม่ผิดนะผมเวลาน้องๆคนไหนอยากได้ Poker Size เนี่ยก็คือต้องซื้อขนาดนี้นะถ้ามันเป็น ห้าจุดเจ็ด คูณอะไรสักอย่าง หกจุดสาม มั้งนั่นจะเป็น size bridge นะผม size bridge ก็คือจะจะออกยาวกว่านิดนึงนะคือมันจะตัดตรงนี้ไปหน่อยนึงนะครับผมความกว้างไม่เท่ากันนะแต่นี่คือจะเป็น poker size นะครับผมเป็นไซส์ที่ มาตรฐานนักมายากลใช้กันนะครับผมอ่ะโอเคด้านในกล่องก็จะพิมพ์เป็นลักษณะแบบนี้ครับผมนี่มันจะพิมพ์เป็นเหมือนแบบ เอ่อเป็นเหมือนดอกไม้นะแต่คือเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์แบบดอกจิกข้าวหลามตัดโพแดงโพดำตรงนี้นะครับผมพิมพ์ด้านในกล่องแบบนี้ดูก่อนด้านในกล่องก็คือพิมพ์อย่างนี้ทั้งกล่องเลยนะผม นี่ นะครับแล้วก็ตรงลิ้นกล่องตรงนี้ไม่ได้มีเอาไว้เล่นกลอะไรได้บางบางบางสำรับที่เขาพิมพ์เนี่ยบางสำรับจะพิมพ์ด้านนี้เป็นเลขสิบด้านนี้เป็นโพดำเขาเอามาเล่นเป็น prediction ได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ส่วนของกล่องนะแล้วก็สแตมเป็นสแตมสีสีทองนะอ่ะตัวนี้จะไม่ใช่เป็นสแตมแบบสีปกตินะผมเป็นสีทองนิดนึงนะครับโอเคทีนี้เรามาดูด้านในกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างต้องบอกว่าพี่หมีแกะออกมาแล้วนะบางส่วนสี่ใบนะครับผมที่ จะมีเพิ่มขึ้นมาจากไพ่ปกติห้าสิบสองใบนะครับใบแรกคือจะเป็นโจ๊กเกอร์นะครับผมก็คือจะเป็น standard Joker หลังไพ่จะเป็นแบบนี้เลยสีสีม่วงทองๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่โจ๊กเกอร์จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นโจ๊กเกอร์เป็นแบบ Night Shade Version นะครับซึ่งเดี๋ยวพี่หมีดูก่อนนะไม่แน่ใจว่าเอาไว้เล่นกลได้ไหม เพราะบางทีมันชอบมีใส่แบบตัวเลขเล็กๆไว้นะครับอ่ะอันนี้ที่ดูผ่านๆไม่มีนะครับผมแล้วก็สองใบที่แถมมานะครับใบแรกก็คือจะเป็นใบโฆษณานะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นทำโฆษณาเกี่ยวกับของ Night Shade ไว้นะครับผมตัวนี้ อ่า ก็น่าจะบอกประวัติเล็กๆน้อยๆนะผมด้านหลังก็คือจะเป็นเหมือนเดิมนะส่วนอีกใบนึงนะครับก็ค่อนข้างแน่นอนน่าจะเป็น double back นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าไม่มีโอกาสพี่หมีทำ อี พี ที่เล่นกับ double back ไว้ให้นะถ้าได้มีโอกาสทำนะครับผมโอเค สี่ใบที่แถมเข้ามานะครับ เที่ยวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันทีละใบนะครับผมก็ไพ่มันอาจจะไม่เรียงกันนะเพราะเนื่องจากพี่หมีเอาออกมาถ่ายถ่ายไอ้นี่แล้วอะเอามาถ่ายตอนที่ลงเป็นหน้าปกสินค้านะครับผมก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทีละใบสองโพดำนะผมตัวนี้โพดำนะโพดำลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับด้านหนึ่งจะเป็นสีถมเต็มนะส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นเหมือนมันจะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนต้นคริสต์มาสอะนึกภาพออกใช่ไหม มันก็จะเป็นริ้วๆมาแบบนี้นะครับผมทั้งเป็นทั้งตัวดอกใหญ่แล้วก็เป็นทั้งปิ๊บนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดไปเลยก่อนสิบโพแดงสีแดงเนี่ยจะออกเป็นแนวสีม่วงนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะเรื่องสีที่มองเนี่ยมันดูต่างกันชัดเจนอยู่นะผมไม่ไม่ได้ดูเป็นสีในเฉดเดียวกันนะก็คือดูค่อนข้างดูรู้นะครับว่าอันนี้คือสีดำอันนี้คือสีแดงนะแต่อันเนี้ยเขาทำเป็นสีม่วงนะครับผมอันนี้คือสิบ สิบโพแดงนะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันเดี๋ยวพี่หมีหมุนก่อนโอเคส่วนไพ่เต๊ะนะครับผมไพ่เดี๋ยวไพ่ไพ่เต๊ะเนี่ยพี่หมีแยกเอาไว้ออกไว้เลยดีกว่าชุดเดียวนะกับไพ่ไพ่ชุดใหญ่ๆนะ เอ่อจะได้แบบว่าเนี่ยง่ายๆนะครับผมชึบ เดี๋ยวขอแยกไพ่ไพ่เต๊ะกับไพ่เอสโพดำออกมาก่อนนะ โอเคที่เหลือเนี่ยหน้าไพ่สำหรับปกติเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะแบบปกติเลยเนาะก็คือจะเป็นหน้า poker size ปกตินี่แหละเป็น poker face นะครับผมชึบเดี๋ยวพี่หมีแยกไว้ก่อนนะโอเค อ่ะนะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้ดูทีละใบเลยนะครับผมก็ การเรียงดอกไพ่ยังคงเรียงแบบปกติเหมือนโป๊กเกอร์เลยนะผมก็คือเหมือนไพ่ปกติแหละอ๋ออันนี้ดูดอกจิกดอกจิก ดอกจิกจะเป็นการไล่เงาแบบนี้นะครับผมก็คือจะเป็นถมดำแล้วก็จะไล่เงาเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนพระจันทร์เล็กน้อยนะผมอย่างนี้อันนี้คือดอกจิกไล่เงาแบบนี้จะเป็นทั้งดอกใหญ่แล้วก็ปี๊บเล็กตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับผมทำเหมือนกันเลยนะครับอันนี้คือโพแดงเหมือนกันที่นี่เราดูข้าวหลามตัดยังไม่เห็นข้าวหลามตัดเลยอ่ะข้าวหลามตัดจะเป็นแบบนี้เลยครับด้านหนึ่งจะถมดำนะครับผมอีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นริ้วแบบ เหมือนเป็นประกายเพชรอะนะครับผมทั้งเป็นทั้งดอกใหญ่แล้วก็เป็นทั้งปิ๊บนะครับผมอันนี้โพแดงอีก ไอ้ข้าวหลามตัดนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนั้นดูดูผ่านๆเลยนะผมว่าประมาณนี้เนาะ ชึบ เดี๋ยวมีให้ดูเร็วๆเลย อืม นะครับประมาณนี้โอเคนะครับเที่ยวนี้เดี๋ยวเราไปดูพวกไพ่รูปภาพกันนะครับผมหรือบรรดาไพ่เต้ทั้งหลาย Jack Queen King นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราแยกไว้ก่อนเนาะโอเค ใบแรกครับ Queen ข้าวหลามตัดนะครับผม Queen ข้าวหลามตัดเนี่ย โดยปกติพวก poker face เนี่ยมันจะเป็นลักษณะตรงนี้จะเป็นสีขาวเนาะแล้วก็ ตัวรูป Queen นะครับผมก็น่าจะเป็นตัวแบบเดิมเลยนะแต่แค่ตรงนี้จะจากสีขาวจะถมเป็นสีม่วงเลยนะครับ แล้วก็ ตรงที่เป็นสีแดงเนี่ยก็จะถมเป็นสีทองลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าอันนี้คือ Queen ข้าวหลามตัดนะครับผมส่วน โพดำนะที่เป็นโพดำกับดอกจิกนะตรงนี้จะเป็นสีทองแทนนะครับผมส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวหลามตัดกับโพแดงตรงนี้จะถมเป็นสีขาวนะเพราะฉะนั้นดอกปิ๊บข้างในเนี่ยตรงนี้สีจะต่างกันนะครับผมตรงนี้จะถมเป็นสีทองแทนอันนี้จะเป็น King ดอกจิกนะครับผมอ่าอันนี้เป็น King โพแดงนะครับ ชุบ Queen โพแดงนะครับผม Queen เนี่ย Queen กับแจ็คทุกอย่างเนี่ยจะเป็นหน้าตาปกติหมดเลยนะครับผมไม่ได้มีแบบใส่เอฟเฟกต์หรือใส่แบบออกแบบดีไซน์พิเศษนะแต่แค่สีมันคนละสีกันเท่านั้นนะครับผมตรงนี้ นะครับอันนี้คือแจ็คดอกจิกนะครับผมอ่ะดอกจิกเนี่ยสีมันจะถมตรงนี้เป็นสีทองนะครับผมแต่ก็ยังคงริ้วเงาตรงนี้ที่เป็นเหมือนเงาพระจันทร์ไม่แน่ใจในกล้องเห็นไหม เป็นสีม่วงนะข้างในตรงนั้นเป็นสีม่วงนะครับผม ข้าวหลามตัดนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็โพดำตรงนี้เป็นสีทองแล้วก็ตรงริ้วที่แบบเป็นริ้วตรงนี้จะเป็นสีม่วงนะ King นะครับผมแล้วก็ Queen โพดำใบสุดท้ายส่วนใบสุดท้ายเนี่ยก็คือ Ace โพดำนะครับผม Ace โพดำเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยครับผมก็คือจะเขียนว่าเป็น Bicycle แปดศูนย์แปด นะครับผมแล้วก็ United States Playing Card นะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะออกแบบเป็นเหมือนโพดำใหญ่ๆแล้วก็ข้างในก็จะเป็นรูปแบบ เอ่อเหมือนดอกไม้นะครับผมแล้วก็เป็นใบไม้ริ้วๆเยอะๆนะครับผมตัวนี้คือ Ace โพดำนะครับเพราะฉะนั้น Nightshade ที่เรารีวิวก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากเป็นเจ้าของนะต้องบอกว่า Nightshade ตอนนี้เนี่ยถ้าที่มีถามจากที่โรงงานเนี่ยก็ณตอนนี้นะครับผม Nightshade น่าจะไม่ได้ผลิตแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากที่ณตอนนี้เนี่ยทาง Bicycle สำนักงานใหญ่เขาส่งมาว่าแบบช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมสำหรับที่ บางสำรับเนี่ยจะยกเลิกการผลิตไปก่อนนะครับผมซึ่ง Nightshade ณตอนนี้เนี่ยเท่าที่เช็คมาก็คือเขาบอกว่าจะหยุดสายพานการผลิตก่อนนะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะหยุดจริงไหมนะเพราะว่าบางทีก็บางสำรับเขาไม่ได้บอกว่าจะหยุดนะแต่ก็หยุดเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไพ่เนี่ยมันออกตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับผมแต่คือไพ่มันจะ reprint มาใหม่ๆนะทำใหม่ๆตลอดนะครับผมเพราะฉะนั้นไอ้พวกเรื่องแบบว่าเฮ้ยแกะมาพี่มันจะเกาะเป็นก้อนๆมันไม่เป็นนะอันนี้ต้องยอมรับนะไม่เป็นอยู่แล้วนะน้ำยาเคลือบพวกนี้ต่อให้มันแกะออกมาแล้วเกาะเป็นก้อนๆนะครับให้น้องๆทำแค่ Riffle อย่างนี้ทีเดียวนะครับผมแล้วก็ทำการวางไพ่แล้วก็นวดแบบนี้ สารก็จะคลายปกติ แล้วมันก็จะลื่นเหมือนใหม่ปกติแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็แนะนำอีกนิดนึงนะสำหรับคนที่ซื้อไพ่ลักษณะที่เป็นสีๆแบบนี้นะครับผมย้ำว่าแบบนี้นะ ก่อนเล่นแนะนำให้ล้างมือก่อนนะครับผม แนะนำจริงๆให้ล้างมือก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้มือให้แห้งแล้วก็เล่นนะครับผมประมาณนี้แล้วก็พยายามอย่าทำไพ่ตกนะ ถ้าน้องๆมีผ้าแบบนี้นะครับผมหรือ close up mat เนี่ยถ้ามีอยู่แล้วจะดีมากเลยแต่ถ้าไม่มีเราสามารถใช้ผ้าปู ใช้ผ้าปูเล่นได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ น้องๆหลายคนเนี่ยเเขาเรียกว่าซื้อไพ่ไปนะครับผมสิ่งหนึ่งที่พี่หมีกลัวก็คือพยายามอย่าไปเก็บไพ่แบบนี้นะแบบพยายามไปเอาเล็บแงะๆอย่างเงี้ยเวลาจะเก็บไพ่ที่อยู่บนโต๊ะแบบ สมมติเราไม่มีผ้าแบบนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยเรายังมี ไอ้ที่มันเป็นแบบกดได้นิดนึงเพราะเป็นฟองน้ำนะผมแล้วก็ งัดขึ้นมาได้ แต่ถ้าในกรณีที่ระวางกับพื้นแล้วไม่มีเนี่ยให้แนะนำอย่างนี้นะครับให้ใช้ไพ่อีกหนึ่งใบ ช้อนล่างเลย มันช้อนได้นะผมช้อนข้างล่างเลยอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เก็บขึ้นมา อย่างนี้จะเป็นวิธีการที่ save ไพ่มากที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับใครชอบเกี่ยวกับการรีวิวไพ่แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Magic Bear Academy ด้วยนะครับผมน้องๆคนไหนอยากเป็นเจ้าของสำหรับไพ่ Night Shade ตัวนี้นะครับน้องๆสามารถสั่งซื้อได้ช่องทางด้านล่างเลยทั้ง เอ่อ ไลน์ Shopee แล้วก็ Lazada นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมตรงนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ อี พี นี้นะครับ ฝึกกลกันเยอะๆนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ฝากกด Subscribe นะครับ